และท่าทางจะเป็นหนึ่งในผู้ทรง
ได้เลยครับ
การรักษาหนังศีรษะได้ด้วยค่ะ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบนะคะ ก็คือดูแลเกี่ยวกับ
เมื่อเวลา 10.00 น.วันที่ 26 กรกฎาคม ที่สวนสมุนไพร เทศบาลตำบลหนองปลาไหล นายภิญโญ หอมกลั่น นายกเทศมนตรีตำบลหนองปลาไหล เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ปลูกปักรักสมุนไพร โครงการ 1 อปท. 1 สวนสมุนไพร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมกิจกรรม จากสถานการณ์ความผันผวนและมีการเปลี่ยนแปลงของโลก ประกอบกับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด-19 ต่อการดำรงชีวิตของประชาชน และระบบการแพทย์ และการสาธารณสุขทั่วโลก ทำให้ทุกประเทศตระหนักถึงความมั่นคงและความยั่งยืนทางยา ซึ่งยาจากสมุนไพรเป็นอีกหนึ่งความหวัง ดังจะเห็นได้จากหลายประเทศ มีการค้นหาและศึกษาวิจัยยาจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ทั้งนี้เทศบาลตำบลหนองปลาไหล ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์การใช้สมุนไพรไทย และสมุนไพรท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์ รวมถึงอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย จึงได้ดำเนินโครงการ 1 อปท. 1 สวนสมุนไพร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2567 ขึ้น เพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ตลอดจนเพื่อให้เทศบาลตำบลหนองปลาไหล มีแหล่งเรียนรู้ สวนสมุนไพร ให้เด็ก เยาวชน และประชาชนในชุมชน ได้เห็นคุณค่าของสมุนไพรที่มีอยู่ในชุมชน รวมทั้งเป็นประโยชน์ต่อการรักษาสุขภาพ การอนุรักษ์และการใช้สมุนไพรท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานไว้ มาปรับใช้ นอกจากนี้ยังมีความสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เป้าหมายที่ 2 ยุติความหิวโหย บรรลุความมั่นคงทางอาหาร และยกระดับโภชนาการ และส่งเสริมเกษตรกรรมที่ยั่งยืนต่อไป
เรา
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy